ตัวที่เป็นลักษณะลงทุนระยะกลางถึงยาวเนี่ยเรายังชอบตัว GPSC อยู่นะครับตัวที่2เนี่ยเรามองเป็นลักษณะการลงทุนแบบ ระยะสั้นหน่อยนะครับก็มองเป็นตัวไทยออยล์นะครับก็ตัวสุดท้ายที่จะเป็นตัวบ้านปู
เอาละครับคุณปิงฉะนั้นถ้าถามว่า top pick ในกลุ่มพลังงานขอไม่เกิน3คุณปิงเลือกใครบ้างครับคุณปิงครับ
ครับก็ยังคงมุมมองเดิมนะครับถ้าเกิดตัวที่เป็นลักษณะลงทุนระยะกลางถึงยาวเนี่ยเรายังชอบตัว GPSC อยู่นะครับเพราะว่าด้วยภาพเศรษฐกิจปีหน้าที่ยังมีความเปราะบางเนี่ยหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าก็ดูมีความ น่าสนใจนะครับประกอบกับตัว earning เนี่ยปีก่อนโดน margin cap จากเรื่องของค่า FT นะครับปีนี้ FT โดน cap น้อยลงต้นทุนพลังงานเชื้อเพลิงเนี่ยลงด้วยนะครับก็ margin ค่อยๆดีขึ้นนะครับงบไตรมาส2อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่า Q3 Q4 เนี่ยคิดว่าน่าจะฟื้นตัวได้ดีนะครับก็ตัวแรกเนี่ยเป็นตัว GPSC นะครับราคาเหมาะสม75บาท นะครับ ส่วนตัวที่2นะครับตัวที่2เนี่ยเรามองเป็นลักษณะการลงทุนแบบ ระยะสั้นหน่อยนะครับก็มองเป็นตัวไทยออยล์นะครับก็ คิดว่า Q2 เนี่ยไม่เด่นนะครับแต่ตลาดเนี่ยก็น่าจะ price in ไประดับหนึ่งละนะครับก็ตัวนี้ Q3 เนี่ยน่าจะฟื้นตัวได้ดีเพราะปัจจุบันค่าการกลั่นขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ stock gain เนี่ยมีโอกาสบันทึกใน Q3 ด้วยนะครับก็ตัวไทยออยล์เนี่ยเราให้ราคาเหมาะสมอยู่ที่60บาท นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายที่จะเป็นตัวบ้านปูนะครับก็งบ Q2 เนี่ยไม่ดีนะครับไม่เด่นนะครับแล้วก็ระยะสั้นอาจจะมีความเสี่ยงเรื่อง การปรับน้ำหนักดัชนี MSCI บ้างนะครับเพราะฉะนั้นตัวบ้านปูเนี่ยอาจจะรอซื้อหลังประกาศงบวันที่10สิงหาคมนะครับประเด็นที่เรามองว่าน่าสนใจเนี่ย1คือ valuation ไม่แพงนะครับ2ก็คือหุ้นเนี่ยมี catalyst สำคัญจากการ spin off บริษัท BKV นะครับแล้วก็ติดตาม เรื่องของการ เริ่มเปิดดำเนินการโครงการ CCS นะครับซึ่งจะเปิดเนี่ยช่วงปลายปีนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดเปิดได้ตามแผนรับรู้ได้ตามแผนแล้วก็ scale up โครงการอื่นๆได้ตามแผนเนี่ยก็จะทำให้โครงการ CCS เนี่ยอาจจะเป็นอีกหนึ่งแหล่งรายได้หนึ่งของตัวบ้านปูนะครับ
ครับนะครับ ตัวแรก GPSC แนะนำซื้อหลังงบไตรมาส 2 ออกก่อน เพราะงบไตรมาส 2 อาจจะไม่สวย นะออกมาแล้วราคามีโอกาสย่อค่อยไปซื้อตอนนั้นน่าจะได้เปรียบ
ครับ
งบไตรมาส 2 ของ GPSC คาดว่าจะคลอดเมื่อไหร่ครับคุณปิงครับ
GPSC เนี่ยน่าจะประมาณสักกลางสัปดาห์หน้านะครับ ช่วงวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 เนี่ยน่าจะแถวๆนั้นนะครับ
หลัง 8-10 สิงหาหลังประกาศงบ GPSC ถ้าย่อไปดักเก็บแถวนั้นก็ได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แนะนำเก็งกำไร ซึ่งถ้าจะซื้อก็ให้ซื้อหลังประกาศงบไตรมาส 2 เช่นเดียวกันก็คือบ้านปู ก็คือหลังวันที่ 10 สิงหาคม ถ้าจะเข้ามาเก็งกำไร อย่างนั้นใช่ไหมครับคุณปิงครับ
ครับ ใช่ครับ
นะนี่คือ 3 นะครับ กลางยาว GPSC นะครับ ซื้อ นะหาจังหวะซื้อก็ท็อปไทยออยล์แล้วก็หาจังหวะเก็งกำไรก็คือบ้านปูนะครับ ช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตแอดมินนะครับฝากแจ้งครับ นี่เป็นเสื้อล็อตสุดท้ายแล้วนะครับนี่เป็น MP Shirt ครับ ที่มีอยู่ในสต็อกพร้อมส่งหมดแล้วหมดเลยนะสำหรับ MP Shirt ดำส้มและสีน้ำเงินเหลืองนะครับจากราคาปกติ699 บาทเหลือตัวละ399บวกค่าส่ง30 บาทเป็นราคาสุทธิ429 บาท ทั้ง2สีเนี้ยเบอร์ M ถึง XL 2สีเนี้ย399 บวกค่าส่ง30 บาทเป็น429 บาท แต่ถ้าซื้อรวม2ตัว ราคาจะเป็น798 บาทและจัดส่งฟรีครับ ส่วนถ้าเป็นเบอร์ตั้งแต่ 2XL จะราคาตัวละ450 บวกค่าส่ง30 บาทเป็น480 แต่ถ้าซื้อ2ตัวก็จะเหลือ900 บาทจัดส่งฟรีย้ำว่าหมดแล้วก็หมดเลยนี่คือสินค้าที่อยู่ในสต็อกและพร้อมส่งนะท่านที่สนใจอยากจะมี MB Shirt ไว้เป็นที่ระลึกและเป็น Limited Edition จริงๆนะครับสนใจเชิญ ติดต่อโดยตรงกับทางแอดมินได้เลยนะครับ Line ID นะครับพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I และตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัว